ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา
พี่นพสิงห์รถบรรทุกส่งชื่อเรื่องมาชื่อเรื่องว่ามาเอาหัว
ครับ
โอ้ยเรื่องราวตรงนี้เป็นเรื่องราวของใครครับพี่นพ
อ่าเรื่องเนี้ยเป็น เป็นเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็น ยังไงเดียอ่าเป็นเป็นเหตุการณ์ที่ว่ามันคาบเกี่ยวดีกว่าคาบเกี่ยวแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่เราเราอยู่ร่วมด้วยแล้วมันเป็นคาบคาบเกี่ยวของเหตุการณ์ก่อนหน้าเรา
อ่า เป็นประสบการณ์ร่วม
ใช่เป็นประสบการณ์ร่วมเลยดีกว่า
เอาละฮะเรื่องราวเป็นยังไงครับพี่นพเชิญเลยฮะ
ครับผมคือ อ่ามันมันจะมีสองผัวเมีย
ครับ
อ่า ตาแหวงตาแหวงกับ ยายบาง
ครับ
ตาแหวงเนี่ย ก็คือเขาเนี่ยได้ ฆ่าเมียตัวเอง
อืม
ครับ ฟังไม่ผิด
ฆ่าเมียตัวเอง
ตา ใช่ตาแหวงเนี่ยฆ่าเมียตัวเองเพราะว่าเอ่อป้าบางเนี่ยแกเนี่ยเอ่อไปไปทำงานอยู่ในก็คือเหมือนประมาณไปใช้แรงอะไปใช้แรงในการทำนาทำอะไรอย่างเงี้ยช่วงช่วงที่ว่าเขาไปดำนาอะไรกันอย่างงี้ใช่ไหม
อืมครับ
อ่าแล้วทีเนี้ย ตาแหวงเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะหึงหึงหึงเมียมากๆซึ่งวัยของสองคนเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะแบบช่วยกันดันขึ้นเตียงแล้วอ่ะยังจะหึงอีกอ่ะอย่างเงี้ย
อืม เออครับ
เออมันมันก็ทำให้ตัวเองเนี่ยคิด คิดคิดไอ้นั่นไงแบบฆ่าเมียตัวเอง
อืม
ไป ไปฆ่าเมียจนถึงถึงทุ่งนาเลยนะ
ครับ
เออแล้ว จังหวะที่ว่าตัวเองเนี่ยไปไปถึงที่ทุ่งนาที่เมียกำลังเนี่ยแบบดำลงดำนาช่วยคนอื่นเขานะ
อืม
แล้วบังเอิญว่าไปเห็นไปเห็นแบบ รุ่นเดออีกอีกคนนึงน่ะเขากำลังแบบเอาถือกระติกน้ำอ่ะมานะ
ครับ
เออถือกระติกน้ำมาปุ๊บแล้วก็มาเบิ่มประมาณว่าแจกน้ำก็ให้กันกินอ่ะ
ครับ
ตักน้ำให้ให้แบบคนที่เขาดำนากันกินอ่ะ
อืม
มันมันมันเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าคนดำนาเนี่ยเขาก็มือเปื้อนใช่ไหมก็ค่อนข้างที่จะเออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวไอ้กระติกน้ำเปื้อนหรือว่าแก้วเปื้อนเดี๋ยวเขาจะ
เออใช่ ถูก
ตักให้กระดกให้
ครับ
อย่างเงี้ยให้ดื่มให้
อ๋อ
ก็ไปเห็นจังหวะนั้นพอดีเลย
โอ้โฮ
อืมไปเห็นจังหวะนั้นพอดีเลยก็ ดิ่งดิ่งดิ่งมาเลยถือ มีด อ่าเป็นอีเหรียญนะเนาะ
อืม
อืมนั่นแหละเดินมาได้ปุ๊บ ฟันเข้าคอของเมียตัวเองเลย
โอ้โฮเฮ้ย
เออ ไม่ได้ถามไม่ได้ไถ่ไม่ได้แบบเออ สอบถามอะไรสักอย่างเลยอ่ะ
ครับ
เดินมาได้เนี่ยเมียกำลังแบบ เออกำลังแบบ รับรับน้ำอ่ะจากจากอ่าอีลงอีกคนนึงอ่ะ
อืม
กำลังกระดกกินเลยเดินมาได้ใกล้ๆแล้วก็ฟันคอเลย
ครับ
ฟันคอแต่ว่ามันเป็นแผลนะคือเขาก็ยังไม่ตายอะนะที่เขาเล่าให้ฟังอ่ะ
โอ้ย
ยังไม่ตายก็ล้มลงไปก็ คนคนเขาก็โอ้ย ตกแตกตื่นกันเป็นแถวหมดคน ตัวในพอ ตะแหวงเนี่ย ฟันเมียตัวเองปุ๊บแล้วก็หันมาหาไอ้ คนอีกคนหนึ่งอะที่ส่งน้ำให้กินเนี่ย
ครับ
หวังที่จะฆ่าอีกคนหนึ่งไง คิดว่านั่นน่ะเป็นเป็นกิ๊กเป็นกั๊กอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เออ ครับ
ก็ เออตาคนนั้นก็ทิ้งกระติกน้ำมาวิ่ง ลุยนาน้ำบานไปเลย เออทีเนี้ยตัวเองก็วิ่งไม่ทันเขาไง อืมวิ่งไม่ทันเขาก็เลยหันกลับมา หันกลับมาได้ปุ๊บเดินดิ่งดิ่งดิ่งมาหาทุกคนก็ยายาห้ามกันใหญ่เนาะอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ห้ามกันไม่ฟังเลยมากลับมาเมียก็แบบ เอ่อโดนฟันไปแล้วเนาะคือ
อืม
ล้มลงไปทั้งยืนคือน้ำมันก็ประมาณแบบหัวเข่าอ่ะ
ครับ
เอ่อล้มลงไปหน้าคว่ำไปก็ตัวเองก็พยายามแบบ จับแผลตัวเองไว้อย่างเงี้ยเออหันกลับมาเงยหน้ามาปุ๊บเห็นผัวตัวเองยืนค่อมแล้ว
อื
ยืนค่อมก็แทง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 เข้าไป
ม โอ้โฮ
เออที่เขาเล่าให้ฟังกันน่ะไอ้แทงพอพอแทงเข้าไปปุ๊บจน เมียตัวเองเนี่ยแบบมือไม้เนี่ยมันแผ่ แขนขามันแผ่ออกไปแล้ว
ครับ
เขาก็ยังไม่ไม่ไม่พอนะถึงขั้นว่าเอาเอาออก ออกจากการค่อมเมียเนี่ยคือเอามีดฟันฟันฟันไปที่คอ
โอ๊ย
จนมันขาดออกไปเลย
โอ๊ย
อืมพอมันขาดออกไปปุ๊บแล้วเขาก็ดึงหัวของเมียตัวเองเนี่ยเอาไปด้วยเลยนะ
บ้าไปแล้วพี่ โหดจังเลยอะ
อ่า
โอ้
เอาไปพอเอาไปปุ๊บก็หายไปเลยนะ หายไปปุ๊บโอ้โหทางเนี้ยทางทางพวกที่เขาเห็นเหตุการณ์คือเขายืนตกตะลึงแบบ
โอ้โฮช็อกสิ
ทำอะไรไม่ถูกไง
เออ
เออบางคนก็ยังอยู่ในท่าของการดำนาตูดโค้งๆอยู่อ้อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเขาเล่าถึงเหตุการณ์แบบนั้นไปเลยไงเราก็
ครับ
ฟังเข้าไปในในในจังหวะหนึ่งอะเนาะ
ครับ
เออคือมันเหตุการณ์มันมันเร็วมาก อืมแล้วทีเนี้ย ไม่มีการช่วยไม่มีการห้ามส่วนไอ้คนที่ว่าไม่รู้เรื่องก็วิ่งวิ่งไปเนี่ยคือเขาวิ่งหนีเนี่ยไปหาผู้ใหญ่บ้านนะ
ครับ
เออไปไปให้ผู้ใหญ่บ้านมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยอะไรเงี้ยไอ้แหวงมันไล่ฆ่าฉันมาอะไรเงี้ย อืมมัน ก็ผู้ใหญ่บ้านก็พากันมาลูกบ้านหลายๆคนก็พากันมาเพราะว่าเออมันไม่ได้ไกลกันนะเนาะ ไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่ ก็พากันมาขี่มงกระทรงกระไซมากันเลย
ครับ
วิ่งกันตามมาด้วยปุ๊บมาเห็นโอ้โหเลือดนองเลยนองตรงน้ำที่นาเลย
อื อ ๆ ๆ
แล้ว ก็ถามกันว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรไม่เขาก็เล่ากันส่วนคือเข้ามาเนี่ยยังเห็นคนยืนตกตะลึงกันอยู่เลยนะแบบทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
ครับ
บางคนก็ร้องไห้สั่น อืมไอ้ส่วน ส่วนส่วนในตะแหวงอ่ะหายไปแล้ว
ครับ
ทีเนี้ย อ่าพอพอบางคนก็ได้สตรงสติอะไรก็เล่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟังแล้วก็ช่วยกันเอาไปให้ไปตามสัปเหร่อมามาช่วยกันช่วยกันเก็บศพยายปาง
อืม
เออแล้วผู้ใหญ่บ้านก็พาไปที่บ้าน พากันไปที่บ้านของตะแหวง
ครับ
ก็ ตะแหวง ผูกคอตาย อยู่ใต้คือของของของบ้านตัวเองเลย
อ้าว โอ๊ย
พร้อมพร้อมกับเอาไว้เชือกอะ
อา
เชือกมัดผมอะของของเอปาก แล้วก็คล้องไว้กับตัวเองอยู่ที่เอว
ครับ
ห้อยดองแดงดองแดงเนี่ยพร้อมกับหัวเมียแล้วก็ตัวเอง
โอ้โฮ น่ากลัว ภาพน่าจะสยด
อืม
น่าจะสยดสยองมากนะพี่เนาะ
ก็เลือดเลือด้มันก็หยดติ้งติ้งอยู่งั้นอ่ะเออแดงฉานไปที่พื้นบวกกับไอ้ไอ้น้ำลายของ
โอ โอ้โฮ
ตะแหวงอ่ะห้อยดอกแดกดอกแดกดอกแดก
ครับ
ขาดใจตาย เอ่อ พร้อมกับเลือดนั่นแหละ
อืม ๆ
ก็ ทุกอย่างมันก็มันมันไม่จำเป็นจะต้องไปสืบสวนหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะมันก็เห็นแล้วอ่ะชัดเจนแล้วว่าเอ้ยคนนี้ฆ่าฆ่านี่แล้วคนนี้ก็ฆ่าตัวเองตาย
เออ ๆ
แต่ทุกคนน่ะมันมันจำฝังใจตรงที่ว่ามันโหดร้าย
ถูก
แค่แรงหึงไง อืมแรงหึงหวงแค่นั้นเองถึงขนาดแบบฆ่าโดยที่ไม่มีเหตุไม่มีผลอะไรเลย
ครับ
เออสุดท้ายแล้วก็เออก็เขาซึ่งเขาไม่มีลูกไม่มีเมียแต่ไอ้ไม่มีลูกไม่มีญาติอะไรกันด้วยนะมีแค่สองผัวเมียเนี่ย ก็คือเหมือนประมาณว่า เออ หนุ่มหนุ่มโสดกับสาวโสดมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออแล้วแล้วก็อยู่กันมานานเลยอ่ะก็โดยที่ไม่มีลูกไม่มีเต้าเนี่ยก็ ผลสุดท้ายก็จบชีวิตกันด้วยลักษณะแบบนี้ก็ผู้ใหญ่บ้านก็ช่วยกันทำศพไป
อืม ครับ
เออแต่ว่าเขาแยกกันนะแยกแยกกันเอ่อเมียเผาวัดหนึ่ง ส่วนผัวเผาวัดหนึ่ง อืม ก็ทุกอย่างมันก็จบไปแหละ จบไปโดยที่ว่าไม่เอ่อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ไอ
ครับ
ไอตรงตรงที่ตรงที่เขาดำนาตรงตรงเวิ้งนั้นอ่ะทั้งเวิ้งเลยอ่ะ พวกไอไออะไรนะก้าเกอร์อะไรต่างๆที่มันยังวางอิเล็กเคขาอยู่เลยแล้วก็เลือดมันยังแดงอยู่ตรงตรงเวิ้งนั้นอ่ะเขาไม่ทำเลย
ครับ
น่าจะเป็นตกเป็นไร่ๆเลยอ่ะที่เขาเขาไม่ทำเลยตรงนั้นอ่ะ
อืม
เออ จนเวลามันผ่านไป มันผ่านไปเอ่อ จากที่ว่าเขาที่มันเกิดปัญหาเนาะเกิดเกิดเรื่องราวตอนนั้นอ่ะ ช่วงการดำดำนา
ครับ
จนมันเป็นหน้าเกี่ยวข้าว พอมันหน้าเกี่ยวข้าวปุ๊บ ก็เมื่อก่อนเนี่ยเนาะมันก็จะ เอ่อผมเนี่ยจะไปรับจ้าง รับจ้างแบก แบกหมวกอ่ะข้าวเปลือก
อา ๆ
วิ่งดองแดงดองแดงแดงเราไปเทอยู่บนข้างหลังรถหกล้ออย่างเงี้ย
ครับ
อ่ารถสิบล้อมั่งหกล้อมั่งอ่ะอย่างเงี้ย ก็ไปรับจ้างเขา อีตรงเวิ้งตรงนั้นน่ะที่ที่มันมีปัญหาเนี่ย ที่มันเกิดการฆ่ากันตายเนี่ย มันเป็นเวิ้งที่มันไม่ได้ทำอ่าทำนาอยู่แล้วไงไม่ได้ดำนาอยู่แล้วมันก็เป็นเวิ้งเวิ้งใหญ่เลยที่มันเป็นอ่าเวลาเขาสูบนงสูบน้ำแล้วก็เขาเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรปุ๊บมันจะเป็นเวิ้งที่มันไม่มีนาใช่ไหมรถมันก็จะไปจอดตรงนั้น
ครับ
พอรถมันไปจอดตรงนั้นพวกพวกผมก็ไปวิ่ง ไปวิ่งกันนั่นแหละ วิ่งแบกข้าวขึ้นไปแล้วไอ้ตรงนั้นอ่ะมันจะมีอ่าตรงหัวคะนาเนี่ย มันพอดีเลยนะมันอยู่ใต้ร่มไม้ของต้นของเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะต้นต้นนกยุงมั้ง
อืม
เอ่อที่มันเป็นฝักฝักนกยุงอะนะ
ครับ
แล้วมันจะวิขึ้นแทรกแทรกกันกับ ต้นตาล
อืม
อ่ามันจะขึ้นคู่กันเลยนะต้นตาลเนี่ยมันมันจะขึ้นโค้งโค้งมาเลยนะถ้า เอ่อถ้ามันสุกเนี่ย ลูกตาลนะเนาะมันก็จะร่วงแปะลงมาเลยนะ
ครับ
เออลูกตาลเนี่ย แล้วมันก็จะมีไอ้ต้นนั้นมันจะขึ้นแทรกกันอยู่เงี้ยคือมันเป็นจะเป็นร่มเงาทำให้ให้แบบรถไปจอดปุ๊บแล้วเราเวลาเรานั่งพงนั่งพักตรงนั้นมันก็จะสบายหน่อยไง
อืม
อ่า ก็ไปแบกกันจนโอ้โหแบบ มันอะวัยรุ่นนะเนาะเออสนุกสนานกันแบกกันเสร็จปุ๊บก็ เออมันมันรถอะเขาก็ต้องเอาไปที่โรงสีไง อ่าไปดั้มที่โรงสีแล้วก็มาใหม่แล้วโรงสีมันไกลค่อนข้างจะไกลมันก็ใช้เวลาในการวิ่งบรรทุกตอนนั้นอ่ะประมาณสามเที่ยว เที่ยวเที่ยวสุดท้ายเนี่ยมันก็ล่อไปประมาณสักห้าทุ่ม อ่าประมาณห้าทุ่มผมก็พอช่วงที่ว่าแบกกันเสร็จจนจนเที่ยวสุดท้ายแล้วอ่ะโอ้โหทีเนี้ยอ่าเจ้าเจ้าของอ่ะเขาก็มาเอาเงินมาแจกให้เนาะเงินมาให้อ่ะ
ครับ
แล้วก็ซื้อเบียร์ไอ้ไม่ใช่เบียร์ดิเหล้าขาวนี่แหละ เออมาซื้อเหล้าขาวมาให้พวกผมกินกันโอ้โหนั่งกินกันสนุกสนานกันอยู่ไอ้ตรงข้างรถอ่ะอยู่ใต้ต้นไอ้ไอ้ อะไรนะไอ้ที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยต้นอะไรนะ
ต้น
ผมก็เรียกมันไม่ถูก
อืม ๆครับ
อ่าต้นตาลนั่นแหละอ่าเอาต้นตาลแล้วกันอ่า
อา ๆ ๆ
แล้วแต่นั่งกินกันโอ้สนุกสนานกันโดยที่ว่าเราไม่รู้เหตุการณ์อะไรเลยไงตรงจุดตรงนี้เพราะว่ามันผ่านมาโอ้โหตั้งหน้า
เออ
หน้าหน้าดำดำนาจนมาถึงหน้าหน้าเกี่ยวข้าวเนาะมันนานมากเลย
ครับ
เออเขาก็คุยกันสนุกสนานแล้วมันมีคนนึงน่ะที่เล่าเนี่ยเล่าเล่าในกลุ่มเนี้ยในจุดตรงเนี้ยเนี่ยเล่าถึงเหตุการณ์ตรงนั้นให้ฟังนี่แหละ เออ คือ มันมันมันรู้สึกว่าเราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย มึงจะมาเล่าทำไมวะเออมันมันมันมืดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันดึกแล้วนะ
<chuckles> เออถูก ใช่ ใช่
เออจะมาเล่าทำไมวะแล้วบอกบอกเลยนะตรงนี้เลยเออตรงนี้เลยเนี่ยตรงที่นั่งกันตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยยายปางเนี่ยนอนตายคอขาดไปเลยตรงนี้เลย
โอ้โฮ เออ โอ้โฮ อืม
นี่เลยมึงไอ้นบมึงนั่งทับร่างเขาเลยโอ้โหเราก็
<chuckles>
อยากจะโดดถีบมันเลย
โคตรปั่น
มึงมาพูดเออปั่นอะไรเนี่ยเออเราเราจริงๆแล้วอ่ะเออเราพอจะรู้อุปนิสัยของตาคนนี้ไงว่า
โคตรปั่นเออ
เขาเป็นคนที่ขี้เล่นแล้วก็เป็นคนที่ชอบหยอกอย่างเงี้ย
อืม
มันอาจจะเป็นโกหกอืมอาจจะโกหกเราเราแล้วเล่าเข้าปากแล้วก็พูดมากเอออย่างเงี้ยเหมือนไอ้พี่ช้างอ่ะที่มันชอบกินเหล้าแล้วก็ชอบมารังแกเราด้วยการหลอกผีอย่างเงี้ยเออ
อืมครับ
รู้ว่าเรากลัวก็โอ้โหตรงนี้เลยนกบึงนั่งทับร่างเขาเลยนะเออหัวเราะกันเฮฮาเขาเห็นแล้วว่าเรากลัวไง
อืม
บอกเฮ้ยโอ้ยฮะจะมาพูดทำไมเนี่ยเออจะมาพูดอะไรเนี่ยมันดึกดื่นดึกดื่นแล้วนะเออก็เอาเหล้าขาวกระดกใส่ปากแป๊กนึงเอาวางแก้วพอวางแก้วนั้นนั่นแหละคือ
อืม
มันมีลูกตาลน่ะ
ลูกตาล
อ่าลูกตาลนะลูกตาลสุกเลยนะสีแบบดำเหลืองอะนะมันตกลงมาจากไอ้ไอ้อ่ายอดตาลน่ะตกลงมาใส่กลางวงเลยนะเสียงน้ำแผล
ครับ อา ๆ โอ้ ใหญ่นะ
เออเสียงเออเสียงน้ำแผลแล้วคราวนี้ลูกตาลมันสุกใช่ไหมมันก็มันมันก็แยะกันจากกันใช่ไหม
แตก เออ ๆ
เออแต่มันไม่กระจายนะมันแยะออกจากกันไงเออตาคนนี้แหละบอกว่าอุ้ยตกใจเลยทุกคนแบบตกใจกันหมดเลยเฮ้ยโอ้โหมองลงไปที่ที่ไอ้ลูกตาลมันตกลงมา
ครับ
บอกโอ้โหแม่คิดว่าหัวของอีปาน
อืม
นะพูดอีกดูดิเออ
<chuckles>
คือมึงจะบิ้วอะไรนักหนาวะเนี่ยเออเราเราก็บอกอือแบบคราวนี้เราก็มองว่าเออเดี๋ยวเฮ้ยมันเป็นลูกตาลสุกนี่หว่าเนี่ยเออพอดีเลยมันก็เอาไปทำขนมตาลได้ใช่ไหม
ครับเออๆ อืม ใช่ครับ
อ่าไปทำขนมตาลได้แล้วก็เออเฮ้ยโอ้โหลุกกระดกตูดขึ้นมาเกมจะคว้าเกมจะคว้าไปแล้วก็จะยกจะยกออกไปเอาไปวางไว้ตรงที่เอ่อข้าวของของเรา
อืม
พอช่วงที่ว่าเราจะคว้าเนี่ยจากลูกตาลที่เราเห็นที่มันแยกเป็นสีสีเหลืองๆอ่ะ
อา ๆ
อ่ามันกลายเป็นผม
ผม
มันกลายเป็นผมผมที่มันสลายลงมาแบบแตกแตกออกมาจากเอ่อไอ้ลูกตาลน่ะ
เออ
เออ
ครับ
คือเรากำลังจะคว้าใช่ไหมแล้วมันเป็นผมอ่ะเราก็มองอยู่เพราะว่ามันแบบมันมืด
อืมอืม
คือไอ้ที่มันสว่างอยู่ก็คือแบบเอ่อแสงไฟจากรถที่เขาเปิดไฟหน้าเท่านั้นเองไง
ครับ
เราก็มองอยู่เฮ้ยขยี้ตาใหญ่เลยอะไรวะมันไอไอลูกตาลเนี่ยมันมีผมด้วยได้ยังไงวะเนี่ย
โอ้ย
เออเรากำลังกำลังแบบจะคว้าคือยังยังมียังมีแบบน้ำหน้าไปเอามือเนี่ยไปสะกิดบนเองนะปักปักปักอะไรวะแหวกดูหน่อยนึงมันใช่ลูกตาลไหมโอ้โหแค่นั้นแหละหงายท้องพึงเลยนี่มันหัวคนนี่วะ
ครับ <chuckles> โอ้โฮ
เออนี่มันหัวคนนี่วะคือหงายท้องปุ๊บแล้วคันเนี้ยพอพอเราตะโกนว่าเฮ้ยนี่มันหัวคนนี่วะเท่านั้นแหละไอ้ตาคนที่ว่าบิ้วเรานะแงะลงมาที่พื้นกันแน่อีปานอีปานอีปาน้โอ้หงายท้องกันใหญ่เลยทีเนี้ยเออพอหงายท้องกันพอหงายท้องก็ปุ๊บแล้วก็เกมลุกขึ้นกันไงพอเกมลุกขึ้นไปปุ๊บเออมีมีรู้สึกว่าจะเป็นตะจงมั้ง
เออ เออเออ โอ ย ครับ
ตะจงมั้งที่ ที่เดินมาจากไอ้แบบเขากำลังแบบเกลี่ยข้าวข้างบนให้มันให้มันดีแล้วใช่ไหมเขาก็เดินมาพอเดินมาพวกเอ้ยมึงเป็นอะไรกันเนี่ย
อือ ๆ
ไอ้พวกขี้เมาอะไรเขาก็ว่าใช่ไหม
ครับ
เออ ตอนเนี้ยพอพอพอเขาเดินมาปุ๊บ เขามาเห็นน่ะเขาก็เห็นว่าโอ้โหไอ้พวกนี้นี่เมาจนถึงเห็นเห็นเห็นลูกตาลอย่างเงี้ยเออบอกเขาพวกผมก็ชี้กันหัวหัวไอ้ตาคนนั้นก็บอกว่าอีพานอีพาน เออไอ้นี่เขาก็เดินเข้ามาเขาบอกมึงพวกมึงก็บ้ากันแล้วเนี่ยเออเห็นลูกตาลนะเพ้อเจ้อกันเขาก็ไปเอาเหล้านะมากระเทใส่แก้วแล้วก็เตรียมจะกระดกไง
ครับ
เออเตรียมจะกระดกปุ๊บไอ้ท่ากระดกของเขาเนี่ยคือเขาก็แบบกระดกลำหัวมันก็ขึ้นใช่ไหม
ถูก
เขาก็แงะขึ้นไปข้างบนไอ้ต้น
เออ ต้นตาล
ต้นตาลกับต้นไอ้นั่นที่มันคู่กันน่ะ เออ แงะขึ้นไปปุ๊บแก้วเหล้าเนี่ยทั้งเหล้าเนี่ยมันหกมันไม่ได้เข้าปากแต่มันหกรดใส่จมูกเขานะแล้วก็มองค้างอยู่งั้นอ่ะ
เออ ครับ
เออมองค้างอยู่ปุ๊บ พวกผมอ่ะ มันก็ต้องมองตามใช่ไหม
ถูก
ลักษณะเดียวกันน่ะใครมองไปทางไหนก็ต้องมองตามขึ้นไปโอ้โหทุกคนเห็นกันนั่นน่ะมันเป็นภาพของผู้หญิงที่ไม่ไม่มีหัวนั่งแกว่งขาอยู่ข้างบนหัวพวกผมอ่ะ
ใช่ คือ โอ้โฮ เฮ้ย
โอ้โหแค่นั้นแหละ ไอ้นบไปก่อนคนแรกเลยเออวิ่งขึ้นทางไปเลยแหกปากอ้ายพี่ล้อพี่ล้อไปทางโน้นเลยผมมาไม่ไม่อยู่เลยใครจะ
อือฮึ
ใครจะยังไงก็แล้วแต่ผมไปก่อนเลย
ครับ
เออเพราะว่าไอ้ข้างบนน่ะมาปิกอัพมันอยู่ข้างบนไง พวกไอ้พวกป้าป้าพวกอะไรต่างๆนี่ที่เขาที่เขาไอ้มามาช่วยกันตอนช่วงหัวเย็นเนี่ยเขาก็ยังอยู่ข้างบนเขานั่งกินกันอีกวงนึงอยู่ข้างบนวิ่งไปหาเขาก่อนเลยผมอ่ะ
ครับ
เออไปบอกพี่หลอกไอ้ป้าช่วยด้วยพี่หลอกอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาไปเงี้ย เออตอนเนี้ย ไอ้ไอ้ทางทางนู้นอ่ะเขา เขาก็แบบว่าเฮ้ยเห็นคนก็แห่แตกตื่นกันมาอะไรอย่างเงี้ยเออ แตกตื่นกันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันวะเออคนที่แบบว่าเขามีรู้สึกว่าจะมีอายุหน่อยเนาะเออพวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ยโอ้โหเมาเหล้ากันไอ้ห่าพวกไอ้โทษทีไอ้พวกมึงนี่มันอะไรกันนักหนาเนี่ยเหนื่อยกันอะไรหรือไงเนี่ยตาคงตาฝาดกันเงี้ยเออก็พากันมาที่รถปิกอัพไง
ครับ
พากันมาที่รถปิกอัพก็มายืนออกันที่รถปิกอัพกันใหญ่เลยหน้าตาเหลือหลากันใหญ่เลยโอ้ยผีผีผีหัวขาดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เออตอนเนี้ย คือยืนคุยกันยืนอะไรกันบอกก็พยายามให้ให้ทุกคนอ่ะ เอ่อสงบสติอารมณ์กัน
อืม
เออว่าอย่าพยายามพูดอย่าพยายามอะไรกันมัน เลอะเทอะกันไปใหญ่แล้วพวกมึงเนี่ยอืม
ครับ
ตอนนี้ลุงคนที่ดูแล้วมีมีแก่แก่กว่าเขาหน่อยอ่ะก็บอกเอาเฮ้ยไปไปเอารถมา ไปเอารถขึ้นมาเที่ยวสุดท้ายแล้วเร็วเดี๋ยวทางโรงสีเขาจะรอ
อืม ครับ
เออไอคนขับรถก็ไม่ยอมไปก็เลยบอกว่านั้นลุงพาพาผมไปไปหน่อยไปเอารถหน่อยก็พากันเดินไปสามคน ลุงรวมลุงคนนั้นด้วย ผมก็ยืนดูอยู่ลุ้นอยู่นะมาอยู่กับคนเยอะๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะผ่อนละผ่อนคลายหน่อยละ
ครับ
เออก็ยืนดูอยู่ปุ๊บ ไอ้ เขาก็เดินเดินลงกันไปเพราะมันก็ไม่ได้ไกลกันมากมายใช่ไหมมันก็เห็นอยู่อ่ะ
อืม
เออก็เดินเดินไปเดินกันสามคนลุงคนนั้นก็นำหน้าไปเลยพอนำหน้าไปได้หน่อยนึงแค่นั้นแหละเออ ลุงคน ลุงคนนั้นไปปุ๊บแล้วก็วิ่งมาก่อนคนอื่นเขาเลย
<chuckles>
เออวิ่งหนีมาก่อนคนอื่นแล้วไอ้สองคนนั้นก็ตามตามนายคนขับรถด้วยก็ตามมาแล้วแล้วก็มายืนอยู่บอกว่าเฮ้ยมันมาเอาหัว
ครับ อ
เออื
ม
มันมันจะมาเอาหัวของมัน เออ อีปานอีปานมันจะมาเอาหัวของมัน
ครับ
เออก็มามายืนคุยกับพวกแบบลุงกับป้าที่ว่าเขาเขานั่งกันอยู่แล้วก็อย่างเงี้ยไหมเออบอกกู ไม่ไม่เอาไม่เอาละกูกูไม่ไปละกูไม่ไปละ อืมใครใครเขาจะไปเอาก็ไปเอาเถอะ เออ คือผลสุดท้ายแล้ว ก็ ให้อ่าคนขับรถปิกอัพเนี่ย ก็พากันไปนะพากันขึ้นรถไปแล้วก็ไปบ้านผู้ใหญ่
อืม ครับ
ให้ผู้ใหญ่เนี่ยมา ผู้ใหญ่บ้านให้ผู้ใหญ่บ้านมามาเอานี่ไง พากันมากันเยอะๆเลยพามาเอารถรถไอ้ไอ้ ข้าวอ่ะ เออ ก็พากันขึ้นมาเลยขึ้นไม่รู้เอามากันยังไงนะก็ไอ้รถรถข้าวรถกินข้าวก็มาถึงบ้านผู้ใหญ่บ้านนะ
ครับ
อืม ก็เขาก็มาด่าเนาะเพราะว่ามีคนไปเล่าเล่าให้ฟังอะว่า พูดไปพูด ล้อเล่นกันนะ
อืม
อืมพูดถึงเขาพูดอะไรต่างๆเงี้ยเออ นั่นแหละ
ครับ
ก็ นั่นแหละ เขาบอกว่า
อืม
อืมที่เขาพูดกันนะเขาบอกว่าปานอ่ะมัน มันหาหัวไม่เจอ
อืม
เออมันหาหัวไม่เจอมันจะมาเอาหัวมัน
เพราะ เพราะว่าสามีเขา
เอาหัวไปด้วย
เอาหัวเออ เอาหัวไปอย่างเดียวไง
แต่ว่าตอนที่ตอนที่ว่าเขาแยกแยกกันเผาเนี่ยเขาก็เอาหัวมาไว้แล้วนะ
อ้าว เออ
แต่แต่เราไม่รู้ไงว่า ตายไปแล้วไปทะเลาะกันอีกหรือเปล่าแล้วก็ไปเอาหัวกันหนีกันอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ไงใช่ไหม
เออไม่รู้ ใช่ครับ
อ่าอันนี้อันนี้ก็ เขา เออเขายังตามหัวเขาอยู่อ่ะ
อืม
อื มอย่างเงี้ยผู้ใหญ่บ้านเขาพูดนะนะเออ
ครับ ๆโอ้โฮ
นั่นแหละเพราะผู้ใหญ่บ้านเคยเคยเคยเล่าให้ฟังว่าเออเขาฝันเขาฝันว่ายายปานน่ะยายปานน่ะมามาหาผู้ใหญ่บ้านมายืนอยู่ข้างล่างอ่ะแล้วก็ตะโกนเรียกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็ตื่นขึ้นมาแล้วเปิดประตูขึ้นมาว่าใครลูกบ้านที่ไหนมาเรียกวะพอเปิดพอเปิดหน้าต่างมาดูใช่ไหม
อืม ครับ ครับ
เออเปิดหน้าต่างมาดูปุ๊บชะเง้อมาดูปุ๊บโอ้โหเห็นนะยายปานน่ะยืนไม่มีหัว
อื้อฮือ
เออแต่เสียงแต่เสียงมานะเสียงมากระลมว่า หาหัวให้หน่อยมาเอาหัว
โอ๊ย น่ากลัวจังเลยเออ
เออหาหัวให้หน่อย เออนั่นแหละแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ตื่นขึ้นมา
ครับ
อืมสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขาเขาก็บอกว่าเขาก็ไปปรึกษากับหลวงพ่อหลวงพ่อเขาก็บอกเขาก็ทำทำบุญบอกบอกกันไปแล้วไงว่าว่าว่าเอาหัวไปให้แล้วอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เอออันนี้อันนี้เราเราเราอยู่บนโลกมนุษย์เนาะเราก็สันนิษฐานได้อย่างเดียวว่า
ไม่รู้
หัวตายไปแล้วเนี่ยมันไปเอาหัวไปซุกหรือเผาอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เออเราก็ไม่รู้ไง
เออ ๆ
อืมนั่นแหละ
โอ้โฮ โหด โหดร้ายจังเลยอะ เนาะ
ใช่ครับ
คือบางทีนะ เข้าใจถึงอารมณ์หึงเนี่ย เข้าใจอยู่นะ การที่ผู้ชายถึง อ่า เขาเรียกว่า ฆ่าได้แต่หย่าไม่ได้ อะไรแบบเนี้ย
ครับ
แต่คุณก็น่าจะฟังเหตุผลหรือเปล่า หรือถ้ามันไม่ได้มีหลักฐานแบบ แบบชัดเจน อย่างเช่น ในขณะที่กำลังเห็นเลยว่านอนอยู่ด้วยกัน เออ ไอ้อย่างเงี้ย ก็คนละอย่าง แต่อันนี้คือไปดำนาอยู่ครับ
ใช่
แล้วแค่หยิบแก้วน้ำ หยิบขันน้ำมาส่งให้กินแค่นั้น คือป้อนให้อะครับ คือมืออาจจะเปอะ ใช่ไหม มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ดัน แต่ดันเป็นคนที่ ที่รู้มาว่าคนเนี้ยน่าจะเป็นกิ๊ก เป็นคนที่แฟน
มันมีเรื่องราวมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่าอ่ะ
เออใช่ไงถ้าเป็นคนอื่นอาจจะไม่ใช่ ถ้าเป็นคนอื่น
สระบุรี
ถ้าเป็นคนอื่นส่งน้ำให้กินก็อาจจะไม่มีเรื่อง
ครับ
แต่ดันไปเจอะ ไปเจอไง โอ้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าอย่างที่ผมบอกครับ ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังแน่นอน
ใช่
เออ คุณปานเขาอาจจะไปเล่นด้วยหรือเปล่า ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทำไมถึงต้องหึง หึงหวงขนาดนั้น แต่การกระทำ เรามาพูดถึงการกระทำ มันโหดร้ายเกินไปครับ
มันมันรุนแรงเกินไป
ถูกต้องครับ นะ เป็นการอาจจะ อาจจะด่าแรง ๆ หรือว่า เฮ้ย เคลียร์กันก่อน หรือว่ายังไงก็ว่ากันไป แต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีเหตุก่อน ก่อนหน้านี้ ทำทำให้เขาต้องตัดสินใจทำอะไรแบบเนี้ย
ใช่ครับ
แล้วตัวเองอาจจะมารู้สึกผิดตอนหลังอะ รู้ตัวไปแล้วว่า เฮ้ย ฆ่าเมียไปแล้ว ขาดสติ พอสติกลับมาปุ๊บ เสียใจ ผูกคอตายตามแฟนตัวเองไป โอ้โฮเฮ้ย
เรื่องราวมันน่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าไม่ไม่ลงรอยอะไรกันมาก่อนหน้านั้นนานนานพอสมควรแหละ
ก็เป็นไปได้ครับ
ครับ
อืม
ถึงได้มาถึงขั้นขั้นว่าแบบเห็นเล็กเห็นบางสิ่งบางอย่างก็ลงมือฆ่าแล้วอะ
ใช่ อา นะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ ฟังเรื่องนี้ให้มันเป็นนิยายสักเรื่องหนึ่ง เพราะว่ามันโหดร้ายเกินไป
ครับ
มันโหดร้ายเกินนะครับ แล้วก็ โอ้โฮ คนที่เข้าใจครับต้นตาลเนี่ย เวลาลูกตาลมันหล่นน่ะ มันไม่ใช่เสียงเบา ๆ นะครับ ผมอยากจะบอก
โอ้ดังมาก
เพราะ เพราะผมเคย เคยอยู่ เคยไปเอาลูกตาลที่สุกแล้วเนี่ยมาทำขนมตาลจริงๆ
ใช่ใช่ครับ
นะครับ มันดังมาก โบ๊ะ แล้วสิ แล้ว แล้ว ถ้ามองดีๆนะ มันก็เหมือนเส้นผมของคนเหมือนกัน
เหมือนเลย
เหมือนนะ เหมือนนะ มันจะมีสีหรือสีดำๆเหลืองๆครับ
เป็นไฟฝอยอ่ะ
ถูก มันเหมือนเหมือนกันนะ
ครับ
เออ เหมือนเหมือนกัน แล้ว โห เรื่องนี้ น่ากลัวมาก หันไปมองปุ๊บ เจอคนกำลังห้อย เอ่อ ห้อยขาอยู่
นั่ง นั่งแบบเออคือต้นต้นไอไอต้นหาง เอ่อต้นนกยุงดีกว่าเนาะต้นฝักนกยุงเนี่ย มันเป็นต้นที่ว่าออกจะนวลนวลสีออกจะขาวขาวๆอ่ะ
อืม ครับ
ต้นมันจะเนียนๆน่ะ
อืมอืม
แล้วเวลามันโดนกระทบแสงแสงไฟอะบางบางส่วนเนี่ยมันจะค่อนข้างจะขาวแล้วเราเห็นผู้หญิงที่นั่งห้อยขาที่ไม่มีหัว
อื้อฮือ ก็เลยชัดเจนไง
ใช่
โอ้ย อ่ะ เรื่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะ คุณคุณนพ
ครับผม
หรือพี่นพ สิงห์รถบรรทุกนะ
ครับ
เดี๋ยวก็ก่อนที่จะวางสายพี่นพ ยังไงก็ขอให้ ขับรถโดยปลอดภัย ปลอดภัยนะพี่นะ
ครับผม
เออ คุณติ๊กกิฟังอยู่ในห้องสตรีมด้วย
เนี่ยกำลังเคลื่อนตัวออกแล้ว
โอเคได้ครับ
ได้เวลาแล้ว
พี่นพขอบคุณมาก แล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะพี่
ครับผมยังไงก็พี่เป้เนาะแล้วก็แอดมินแล้วก็แฟนรายการสามก๊อกเนาะ
ครับ ครับ
เออยังไงก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับโอ้โหร้อนมากเลยน้ำกินเยอะๆเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ